6 วิธีสร้างความโชคดี หลายคนคงจะสงสัยนะครับว่าความโชคดี ความเฮงต่างๆนั้นสามารถที่จะสร้างขึ้นได้ด้วยหรือนะครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของดวงดาว น่าจะเป็นเรื่องของดวง น่าจะเป็นเรื่องของกรรมการกระทำหรือกรรมเก่าที่เราทำมาทำให้เรามีดวงดีโชคดีแบบนี้ แต่จริงๆแล้วปัจจัยที่เราควบคุมได้ทำให้เกิดโชคดีก็มีครับ วันนี้นำมาทั้งหมด 6 วิธีสร้างความโชคดีมาเล่าให้ฟังกันนะครับว่าความโชคดีจริงๆแล้วเนี่ยมาจากอะไรแล้วก็เราจะมีวิธีสร้างความโชคดีให้กับตัวเองได้อย่างไรนั่นเองครับ ข้อแรกเลยนะครับ จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นส่วนหนึ่งมาจากตัวเราเองนั่นเองครับ เพราะว่าถ้าเราเชื่อว่าเราโชคดี เราก็จะโชคดีครับ แต่ถ้าเราเชื่อว่าเราโชคไม่ดี เราก็จะซวยไปตลอดนั่นเองแหละครับ เพราะฉะนั้นผู้ฟังก็ต้องคิดนะครับว่าถ้าอยากโชคดีสิ่งแรกต้องเชื่อก่อนว่าคุณโชคดีนะ หรือมีคำที่ฝรั่งพูดนะ ก็คือ you are what you think นั่นแหละ คุณจะเป็นยังไงก็เมื่อคุณคิดว่าคุณเป็นอย่างนั้นนั่นแหละครับ จริงๆแล้วความโชคดี ความโชคไม่ดีส่วนหนึ่งก็มาจากกระบวนการคิดของเราด้วยนะ ถ้าเราคิดว่าเราโชคไม่ดี เราก็จะซวยไปตลอดนั่นเองครับ ถ้าเราคิดว่าเราโชคดี เราก็จะมองเห็นสิ่งที่ดีๆภายใต้ สถานการณ์ที่ย่ำแย่ในทุกๆครั้งนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว ข้อแรกเลยนะครับ you are what you think คุณจะเป็นในสิ่งที่คุณคิดนั่นเอง ข้อแรกคนที่จะโชคดีก็ต้องเชื่อก่อนว่า คุณ จะโชคดีอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะ เพราะไม่งั้นแล้ว คือทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะครับ 6 วิธี อันนี้เป็นวิธีที่1 ก็เมื่อคุณเชื่อว่าคุณโชคดีนะครับ พลังจิตใต้สำนึกต่างๆนะก็จะแสดงออกนะทำให้คุณมองเห็นอะไรก็จะเจอแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่ทำให้คุณโชคดี สิ่งที่ทำให้คุณสำเร็จนั่นเอง แต่ถ้าตัวคุณเองเป็นคนสั่งจิตใต้สำนึกว่า คุณเฮงไอ้คุณโชคไม่ดี อะไรแบบนี้มันก็จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามา ข้อนี้เป็นข้อแรกเลยให้ เกิดความเชื่อภายในก่อนนะ สร้างความโชคดีให้กับตัวเอง โดยเชื่อว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่โชคดีนะครับ ถ้าเชื่อไปอย่างนั้นแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกโชคดีได้ก็คือว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่เรารู้สึกโชคดีมันคืออะไร มันมีต้องหลายอย่าง ผมเชื่อว่าเกิดมาจนถึงวันนี้ที่คุณมีโอกาสมาฟังตรงนี้นะครับ ก็คิดว่าคุณคงจะเจอกับสิ่งที่คุณที่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องโชคดี เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนหนึ่งที่มีโชคนั่นเอง แล้วก็โชคดีด้วยนั่นเองนะครับ ข้อแรกฟังดูเหมือนกับ ไม่ยากนะครับ แต่หลายคนเนี่ยถ้าคุณเชื่อว่าคุณเป็นคนโชคดีแล้วคุณจะเป็นคนโชคดีนั่นเองครับ ข้อ2ครับถ้าอยากจะได้โชคนะครับถ้าอยากจะได้สิ่งดีๆนะถ้าอยากจะได้โอกาสดีๆนะครับก็ต้อง เข้าไปหาแหล่งโอกาสนะครับเช่นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเป็นดารานะครับคุณก็อาจจะต้องไปเดินในบริษัทแหล่งที่มีดารานะคุณก็อาจจะเป็นโอกาสหรือถ้าเกิดคุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับ การลงทุนในหุ้นคุณก็อาจจะต้องเข้าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่คนเขาประสบความสำเร็จเรื่องหุ้นนะมันจะทำให้คุณเป็นคนโชคดีแล้วก็ได้โอกาสนั้นๆเพราะอะไรแค่คุณไปเดินผ่านในสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นก็จะได้ยินได้รู้จักเพื่อนใหม่แล้วก็ทำให้คุณพัฒนาด้านนั้นจนเป็นคนโชคดีคนหนึ่งในเรื่องนั้นก็ได้นะครับก็มีหลายคนนะอย่างเช่นคนที่อยากจะเป็นดาราในต่างประเทศก็ไปอยู่ในแหล่งที่ รวมคนที่เป็นดาราหรือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับด้านนั้นนะในฮอลลีวูดอย่างเงี้ยก็ไปอยู่แถวๆนั้นนะครับจริงๆข้อที่2ที่จะพูดถึงการจะสร้างความโชคดีก็คือคุณต้องไปอยู่ในแหล่งที่คุณต้องการนะแหล่งที่จะสร้างความโชคดีให้กับคุณพูดง่ายๆเหมือนคุณอยู่บนรถไฟฟ้าแบบเนี้ยนะครับแล้วคุณอยากจะนั่งถ้าคุณไม่ไปหาในบริเวณที่ คนจะลุกนะครับหรือใกล้ๆจะลุกคุณก็จะไม่ได้ที่นั่งอย่างแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นคล้ายๆกันแหละถ้าคุณอยากจะเป็นดาราคุณก็ต้องไปหาสิ่งแวดล้อมที่ทำให้คุณเป็นดาราได้นะครับหรือถ้าคุณต้องการสำเร็จในเรื่องไหนคุณก็ต้องไปหาในสิ่งแวดล้อมนั้นๆไปอยู่ใกล้ๆคนประเภทเดียวกัน มันก็จะนำพาซึ่งความโชคดีมาให้คุณนั่นเองอันนี้จะพูดถึงการเข้าไปหาสถานการณ์นะครับเข้าไปหาโอกาส ซึ่งโอกาสมีทุกที่แหละครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าไปอยู่ในสถานที่สิ่งแวดล้อมนั้นๆนะครับเช่นอยากจะเป็นนักร้องก็อาจจะเข้าไปอยู่ในบริษัทค่ายเพลงไปเดินบ่อยๆไปนั่งกินกาแฟในนั้นหรือทำอะไรก็ได้บ่อยๆแล้วก็ทำให้เกิดรู้จักคนได้ยินได้ฟังต่างๆคุณก็จะเป็นคนโชคดีแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในด้านนั้นซึ่งผมก็เคยได้ยินนะครับมีหลายคนอยากเป็นดาราก็เข้าไปวนเวียนอยู่ในบริษัทชื่อดังที่เกี่ยวข้องกับพวกดารานักร้องเนี่ยเดินวนไปวนมานะครับหลายปีจนกว่าจะมีโอกาสนั่นเองนะ ตรงนี้แหละก็ถือว่าเป็นการสร้างความโชคดีอีกวิธีหนึ่งเลยทีเดียวการเอาตัวเข้าไปอยู่ในสถานการณ์สิ่งแวดล้อมที่จะนำพาคุณไปสู่ความโชคดีได้นั่นเองนะครับ ข้อ3ครับ ข้อ3จะเป็นเรื่องของ ความรู้สึกขอบคุณกับทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะจริงๆแล้วถ้าเราเชื่อว่าเราโชคดีเนี่ยเราจะมองหาความโชคดีภายใต้สถานการณ์ที่เลวร้ายได้นะอันนี้มันถือว่าเป็นข้อหนึ่งที่อาจจะทำให้คุณนั้น เป็นคนแบบคิดบวกนะเพราะว่าคุณเชื่อคุณโชคดีโชคดีคุณจะเห็นสิ่งเล็กๆภายใต้สถานการณ์อาจ 100% อาจจะเป็นสถานการณ์ไม่ดี 90% แต่คุณก็เห็น 10% ที่เป็นสถานการณ์ที่คุณโชคดีนั้นเนี่ยแหละคือสิ่งที่จะสร้างความโชคดีกับคุณได้นะแล้วถ้าเกิดคุณไปอยู่ในที่ที่อยู่เป็นในวันที่มันโอกาสที่จะสำเร็จเนี่ยมันเยอะเนี่ยสมมติ 90 คุณก็จะเห็น 90 นั้นเลยเพราะฉะนั้นคนที่เชื่อว่าตัวเองโชคดีแล้ว ขอบคุณในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะก็จะทำให้ คุณเป็นคนโชคดีอย่างแท้จริงนั่นเองครับ เช่น คุณอาจจะรู้สึกขอบคุณรู้สึกโชคดีที่แบบคุณขับรถอยู่แล้วมีคนให้ทางคุณนะครับในตอนที่รถติดเพื่อจะเลี้ยวอะไรเพื่อจะกลับรถแบบนี้ก็เรียกว่าโชคดีแล้วนะหรือ คุณรู้สึกขอบคุณรู้สึกโชคดีกับการที่มีคนคอมเมนต์ร้านของคุณเพราะว่าอะไรครับคุณจะได้นำคอมเมนต์ต่างๆนั้นไปปรับปรุงทำให้ร้านของคุณนั้น ดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง ในทุกๆวันเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าความโชคดีเฉพาะของคุณที่เกิดขึ้นในทุกๆวันเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเชื่อว่าเราโชคดีแล้วก็ขอบคุณสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับคุณก็จะมองเห็นสิ่งที่โชคดีที่เกิดขึ้นในทุกๆวันของคุณได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับ ต่อมาครับข้อ4แล้วข้อ4จะเป็นเรื่องของตัวเองนะก็คือว่าทำตัวเองให้รู้สึกว่าเป็นคนที่มีความคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็มีความจริงใจต่อทุกๆคนครับเพราะอะไรครับพลังงานที่เกิดจากภายในเนี่ย ความจริงใจนะครับการคิดดีพูดดีทำดีนะมันจะส่งทอดออกไปรอบๆข้างแล้วมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เกิดขึ้นก็คือเมื่อคุณจริงใจกับคนที่คุณสัมพันธ์ด้วยนะครับเขาก็จะจริงใจกลับมันเป็นกฎง่ายๆเลยแล้วก็จะดึงดูดคนที่คิดดีพูดดีทำดีมาเจอกับคุณด้วยแล้วก็มารู้จักกับคุณนะครับแล้วโอกาสดีๆในการสร้างความโชคดีก็จะมาจากคนเหล่านั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วพลังงานตรงนี้เป็นพลังงานที่คุณต้องสร้างขึ้นเองนะคือเป็นคนที่ฝึกคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็จริงใจกับทุกๆคนนะครับพลังงานพวกนี้ก็จะดึงดูดคนดีๆเข้ามาหาแล้วเมื่อคนดีๆเข้ามาหาคนดีๆเหล่านี้ก็จะสร้างโอกาสให้กับคุณแล้วก็สร้างความโชคดีกับคุณแบบไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวเชียวละครับ ต่อมาครับวิธีที่5แล้ว วิธีที่5นะครับก็เป็นวิธีที่ พูดถึงการรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับแล้วก็มีความกตัญญูด้วยเพราะอะไรครับเพราะว่าการที่เราจะสร้างความโชคดีได้ส่วนหนึ่งก็มาจากการพบปะเจอผู้คนนะครับถ้าเราเป็นคนแบบไม่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าสังคมแบบคนไทยนะก็ต้อง ผู้อาวุโสอะไรแบบนี้ก็หัดยกมือไหว้ทำให้เขารู้สึกว่า เขาอยากที่จะสอนบอกกล่าวอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็กตัญญูด้วยเมื่อมีคนช่วยเหลือเราเราก็ต้องจดจำไว้แล้วก็มีโอกาสก็ช่วยเหลือเขาคืนอะไรแบบนี้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับก็ต้องฝึกให้เป็นประจำเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละที่เราทำเนี่ยความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็จะมี ผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนนะครับแล้วมันก็คือการสร้างความโชคดีกับเรานั่นเองการรู้จักบุญคุณกตัญญูก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะสร้างความโชคดีให้กับเราได้นะครับ ตรงนี้แหละก็ถือว่าเป็นอีกอันนึงนะที่น่าสนใจในการที่จะสร้างความโชคดีให้กับตัวเรานั่นเองละครับ ต่อมานะครับความโชคดีข้อสุดท้ายแล้ว ความโชคดีข้อสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของความมั่นใจนะครับความมั่นใจนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะเพราะบางคนเนี่ยขาดความมั่นใจนะครับมั่นใจในตัวเองนะก็จะสร้างความโชคดีแล้วเพราะว่าเชื่อในการตัดสินใจของตัวเองนะอย่าโลเลลังเลจนเกินไปมีจุดยืนนะแล้วก็ไม่หวั่นไหวกับสิ่งรอบข้างนะครับแล้วก็อะไรที่เห็นว่าไม่ถูกไม่ควรก็ปฏิเสธไปความมั่นใจเนี่ยก็นำมาซึ่งความโชคดีเพราะว่าอะไรการตัดสินใจที่เกิดจากความมั่นใจที่ดีการคิดดีนะก็จะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆที่มากมายเลยทีเดียวแต่ถ้าเราไม่เชื่อมั่นนะครับแล้วก็โลเลลังเลตลอดนะบางทีขี้เกรงใจอีกตอบ yes ในสิ่งที่ไม่ควรจะตอบแบบนี้ก็จะทำให้เรานั้น สูญเสียความโชคดีไปพูดง่ายๆคือความโชคดีก็เกิดจากการที่เรามีจุดยืนที่ชัดเจนนะ เกิดจากกระบวนการคิดที่ดีด้วยนะก็จะทำให้เราได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการสร้างความโชคดีเนี่ยก็มาจากความรู้สึกภายในสัญชาตญาณนะที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเรื่องนั้นเรื่องไหนดีเรื่องไหนไม่ดีแล้วก็ควรจะเลือกในการที่จะปฏิเสธเลือกในการที่จะตอบตกลงต่างๆก็นำมาซึ่งความโชคดีที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนั่นเองครับ ก็จะเห็นว่าทั้ง6วิธีในการสร้างความโชคดีนั้นเราก็สามารถที่จะนำไปพัฒนาแล้วก็สร้างเป็นโอกาสในการสร้างความโชคดีเพราะว่าเรามองเห็นโอกาสใหม่ๆเสมอนะคนที่โชคดีก็คือคนที่มองเห็นความโชคดีภายใต้สถานการณ์ที่เลวร้ายได้นั่นเองก็ถือว่าเป็นคนโชคดีแบบง่ายๆแล้วนั่นเองวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับ6วิธีสร้างความโชคดีนั่นเองนะครับ